สวัสดีครับ เมื่อนานมาแล้ว ในครั้งหนึ่งของชีวิต ก่อนที่ผมจะแต่งงาน ผมเคยประสบเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ที่พ่อตาเป็นคนทำขึ้น และจากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ทำให้ผมเกือบตาย ยังมีภาพนั้นติดอยู่ในใจตลอด แบบชนิดที่ว่า แม้จะผ่านมาแล้วเป็นสิบปี แต่ผมไม่เคยลืม และไม่เคยหยุดนึกถึงมันแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ต้องขอย้อนไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน ตอนที่ผมอายุประมาณสามสิบ ซึ่งในช่วงชีวิตของผมตอนนั้น การงานกำลังดีขึ้น ทำให้ผมตัดสินใจว่า ด้วยความที่อายุเริ่มเยอะ ผมเลยอยากที่จะแต่งงาน เพื่อสร้างครอบครัว แล้วก็มีลูกสักคนหนึ่ง ในตอนนั้น ผมคบกับแฟนอยู่คนหนึ่ง โดยที่คบมาได้ประมาณสามปี ซึ่งเธอเป็นคนที่ดีมากๆ มีนิสัยคล้ายกับผมทุกอย่าง รวมทั้งประหยัดอดออม ทำให้ผมคิดว่า ผมน่าจะพอแล้ว อยากจะหยุดกับเธอคนนี้ แล้วก็อยากให้เธอเป็นแม่ของลูกจริงๆ หลังจากที่คิดแบบนั้น ผมเลยไปปรึกษาเพื่อน ให้เพื่อนช่วยเตรียมสถานที่ เพื่อที่จะขอแต่งงาน แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมคุกเข่า แล้วจะสวมแหวนให้เธอ แต่ผมก็กลับเห็นว่า เธอมีท่าทางที่แปลก มีสีหน้าไม่สบายใจ แววตาเต็มไปด้วยความอึ้ง จนทำให้ผมช็อก แล้วก็รู้สึกว่า เธอไม่อยากแต่งงานกับผม แต่หลังจากนั้น เธอก็บอกว่า เธอรักผมมาก เธออยากแต่งงานกับผมจริงๆ แต่ทว่าเธออยากให้ผม ลองไปคุยกับพ่อเธอก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจ ทำอะไรกันแค่สองคน เออ หนู หนูขอโทษนะพี่ หนูอยากแต่งกับพี่อยู่แล้ว แต่หนูอยากให้พี่คุยกับพ่อหนูก่อน ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที หนูเป็นห่วงพี่นะ ได้เลย เดี๋ยวเราหาวันไปกัน เดี๋ยวพี่ไปคุยกับพ่อหนูเอง ในคืนวันนั้น หลังจากที่ผมสวมแหวนให้เธอ เมื่อแยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อกลับมานอนคิด ผมก็แอบรู้สึกเฟลเหมือนกัน ที่ได้เห็นว่า เธอมีท่าทางแปลกๆ อึ้งกับสิ่งที่ผมทำ ทำท่าเหมือนกับไม่อยากแต่งงาน รวมทั้งเหมือนไม่เต็มใจ ให้ผมสวมแหวนให้กับเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมกับเธอก็นัดวันกัน เพื่อจะกลับไปที่บ้านของเธอ ที่อยู่ที่ต่างจังหวัด เพื่อจะไปคุยกับพ่อ โดยที่เธอบอกว่า จะให้ผมไปแค่คนเดียว คือหมายถึงไปแค่ผมกับเธอ ยังไม่ต้องเอาผู้ใหญ่ไปคุย เดี๋ยวเรื่องหลังจากนั้น พวกเราค่อยมาว่ากันอีกที ผมงงครับแต่ก็พยายามไม่สนใจอะไรแล้ว จนถึงวันที่ไป ผมขับรถไปกับเธอ โดยที่บ้านเกิดของเธอ อยู่ทางภาคตะวันตก โดยที่พวกเราทั้งสองคน ออกเดินทางตั้งแต่เช้า ก่อนจะเข้าไปถึงบ้านของเธอ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง เมื่อไปถึงในวันนั้น หลังจากที่จอดรถ แล้วก็ยกกระเป๋าลงไป ผมก็เห็นว่า พ่อของแฟน อยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียว โดยที่เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ แม้ผมจะรู้อยู่แล้วว่า พ่อกับแม่ของเธอเลิกกัน แต่ก็ไม่คิดว่า พ่อของเธอ จะอยู่ในบ้านสวนที่น่ากลัว ที่เข้ามาค่อนข้างลึก ด้วยตัวคนเดียวแบบนั้น สวัสดีครับพ่อ ขออนุญาตรบกวนด้วยนะครับ อาจจะขอพักด้วยสัก สองถึงสาม วัน ไม่เป็นไรลูก มาเลย เข้ามาเลย เข้ามาพักผ่อนกินน้ำกินท่าก่อน เดี๋ยวพ่อทำกับข้าวให้กิน ในวันนั้น ผมผิดคาดมากๆเลยครับ จากที่คิดว่าพ่อแฟนเป็นคนดุ ดูไม่ค่อยชอบใจผม แต่อันที่จริงแล้ว ท่านกลับใจดีมากๆพูดคุยกับผมอย่างอบอุ่น ถามสารทุกข์สุขดิบ ไม่มีการกดดัน รวมทั้งไปตลาด ซื้อของมาทำกับข้าวให้พวกเรากิน จนในค่ำวันนั้น หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จ ผมคิดเลยว่า ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรติดขัด ซึ่งหลังจากที่ล้างจาน พ่อของแฟนก็บอกว่า วันนี้ยังไม่มีอะไร ให้รีบเข้านอนเถอะ ขับรถมาเหนื่อยทั้งวัน ไปพักผ่อนให้เต็มที่ ก่อนที่จะถามว่า เตรียมใจมาแล้วใช่ไหม ผมก็เลยยกมือไหว้ บอกว่าเตรียมใจมาแล้ว ก่อนที่จะแยกย้ายเข้านอน ในคืนนั้น ขณะที่กำลังนอน ผมก็คิดอีกแล้วครับ ว่าทุกอย่างน่าจะง่าย เพราะพ่อแฟนใจดีมาก ท่านต้อนรับด้วยความอบอุ่น ดูไม่น่าจะรังเกียจอะไร รวมทั้งท่านน่าจะมีเงิน ทำให้เรื่องสินสอด ท่านคงไม่เรียก หรืออาจจะเรียกไม่หนักมาก หลังจากที่ผมนอนหลับไป ในเช้าของอีกวัน เมื่อตื่นขึ้นมา พ่อของแฟนท่านก็ถามว่า ผมพร้อมไหม ผมก็เลยบอกว่าพร้อม แต่เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ พ่อของแฟนได้บอกว่า ยังไม่ต้องรีบ ตอนกลางวันหาอะไรทำไปก่อน ให้ไปหาข้าวกิน เข้าไปนอนกลางวันได้เลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกมาคุยกัน จากสิ่งที่ได้ยินในตอนนั้น ผมเริ่มแปลก แล้วก็รู้สึกงงครับ และเมื่อหันไปหาแฟน ผมก็พบว่า แฟนของผมหน้าซีด ถามอะไรก็ไม่ตอบ ได้แต่บอกว่าไม่รู้ แล้วก็เดินหนีเข้าไปนอน ด้วยความงงในตอนนั้น แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยช่างมัน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ผมเลยพยายามหาอะไรทำ ทั้งเปลี่ยนหลอดไฟ ซ่อมก๊อกน้ำในบ้าน รวมทั้งยืมมอเตอร์ไซค์ของพ่อ ขี่ไปตลาด ซื้อของมาทำอาหาร ในช่วงกลางวันของวันนั้น เอาล่ะ พร้อมไหมลูก ถ้าพร้อมแล้วมานั่งคุยกัน ในเย็นวันนั้น เวลาที่ผมรอ และลุ้นทุกวินาทีก็มาถึง ซึ่งหลังจากที่ตั้งสติ แล้วไปนั่งที่โต๊ะกับพ่อ สิ่งแรกที่พ่อพูดก็คือว่า พ่อบอกว่าจะไม่พูดอะไรมาก เพราะพวกเราโตๆกันแล้ว พ่อแค่อยากรู้อยู่อย่างเดียว ว่าผมจะดูแลลูกเขาได้หรือไม่ อดทนนะลูก ถ้าจะอยู่กับลูกพ่อ ยังไงสักวันก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่พ่อพูดเสริมขึ้นมา ผมรับรู้ได้เลยว่า ทั้งสายตา ทั้งน้ำเสียงของพ่อได้เปลี่ยนไป จากความผ่อนคลาย กลายเป็นความจริงจัง และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พ่อพูดหลังจากนั้น พ่อได้พูดสิ่งที่น่ากลัว น่าขนลุก แบบที่ผมไม่คาดคิด และไม่เคยได้ยินมาก่อน สิ่งที่จะทำต่อไปนี้ พ่อบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าถึงตาย มีอะไรจะสั่งเสียเอาไว้ก่อนไหม หรือถ้าไม่สะดวก ก็เขียนใส่กระดาษเอาไว้ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ให้รีบถอนตัวออกไป เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมขนลุกไปหมดเลยครับ ทั้งจากสายตา จากน้ำเสียง ทำให้ผมรู้สึกกลัวไปหมด แต่ด้วยความจริงใจ จะเป็นไงก็เป็นกัน ผมเลยกัดฟัน แล้วก็บอกกับพ่อไปว่า ผมไหว ยังไงผมก็ไหว จะอะไรก็ได้ ขอแค่พ่อบอกมา หลังจากที่ผมตกลงปลงใจ แล้วก็พูดไปแบบนั้น พ่อของแฟนก็บอกว่าให้หยิบไฟฉาย แล้วก็เดินตามท่านมา ผมก็เลยเดินตามไป ซึ่งสถานที่ที่ไปครับ คือพ่อแฟนพาเดินลงจากบ้าน มุดเข้าไปใต้ถุน เคาะไม้กระดานด้านบนไปตลอดทาง เหมือนกับเคาะตะโพน ก่อนจะเดินทะลุ ออกสวนด้านหลังบ้านไป เมื่อเดินออกไปตอนนั้น ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าจากบนบ้านสว่างๆ มันแทบจะกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง คือผมมองไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างวังเวงน่ากลัวไปหมด คือถ้าหากไม่มีไฟฉาย ผมคงมองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนั้นเมื่อเดินไปได้ครึ่งทาง สิ่งที่พ่อแฟนทำก็คือว่า อยู่ๆพ่อก็หยุดเดิน แล้วก็หันกลับมา ก่อนที่จะบอกว่า พ่อจะลองของผม คือถ้าหากว่าผมแน่จริง จะดูแลลูกสาวเขาได้ ผมต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ คือให้ผมเดินเข้าไป ข้างในมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง มีหีบวางอยู่ในกระท่อม โดยที่บอกให้ผมเข้าไปเอาของในหีบมา และสิ่งที่พ่อแฟนบอกอีกก็คือ ให้ผมรีบกลับออกมาก่อนเช้า เพราะข้างในนั้นมีอยู่มากมาย รวมทั้งเคยเป็นโรงเชือดหมูมาก่อน เลยอาจจะทำให้มีสิ่งต่างๆ อยู่ข้างในนั้น มากกว่าที่พวกเราคิด จากสิ่งที่ต้องทำทั้งหมด ผมคิดว่ามันบ้ามากเลยครับ ผมไม่รู้จริงๆว่า ผมต้องทำไปทำไม แล้วในชีวิตจริง ทำไมถึงจะเจออะไรแบบนี้ และในวินาทีนั้นเองครับ ก็ปรากฏว่าพ่อเอาไฟฉายจากมือของผมไป แล้วก็ปิดลงทันที คือในวินาทีนั้น มันมืดมากเลยครับ จนมองไม่เห็นอะไร แต่ที่แน่ๆก็คือว่า ผมได้ยินเสียงฝีเท้าพ่อของแฟน กำลังค่อยๆเดินหนีออกไป ถึงตอนนั้น ผมไม่มีทางเลือกมาก คือระหว่างเดินกลับออกไป กับเดินเข้าไปข้างในต่อ แต่ผมตัดสินใจว่า ผมจะกลั้นใจ เดินต่อเข้าไปด้านใน เพื่อจะทำสิ่งที่พ่อบอกให้สำเร็จ ในตอนนั้นก็โชคดีที่ว่า ตาของผมเริ่มชินกับแสง เลยพอมองเห็นต้นไม้ มองเห็นทางที่ต้องเดินเข้าไป แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เดินเข้าไปสักพักหนึ่ง ผมก็กลับพบว่า ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง เป็นเสียงเหมือนกับฝีเท้า ของคนที่กำลังเดินตามมา ผมขนลุกเลยครับ แต่เมื่อหันกลับไปมอง ผมก็มองไม่เห็นอะไร แต่ผมก็รู้สึกได้ว่า สิ่งที่เดินตามมานั้น พวกเขาไม่ได้มีแค่คนเดียว จนเมื่อเดินไปอีกสักพัก สิ่งที่ผมเห็นคราวนี้เอง มันทำเอาผมแทบช็อก เมื่อได้เห็นว่า ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตัวสีขาว กระโดดเกาะไปตามต้นไม้ กระโดดข้ามไปข้ามมา เหมือนกับว่า เขาตั้งใจจะตามผม เพื่อมาดูว่าผมทำอะไร นั่นเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ผมกลับทำอะไรไม่ได้ แล้วต้องเดินฝ่าไปแบบนั้น จนเวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากข้ามสะพานไม้ ผมก็ได้เห็นว่า ข้างหน้าของผมตอนนั้น มันมีกระท่อม ที่สร้างด้วยไม้ ตั้งอยู่ข้างในหลังหนึ่ง เมื่อเห็นแบบนั้น ผมเลยรีบเดินขึ้นไปเลยครับ และเมื่อขึ้นไปถึง ก็พบว่าประตูของกระท่อมล็อกอยู่ ด้วยความไม่รู้จะทำยังไง ผมเลยปีนหน้าต่างเข้าไป ก่อนที่จะเห็นว่า ผมเห็นหีบใบหนึ่ง เป็นหีบขนาดเท่าตัวคน ได้วางตั้งอยู่ที่กลางกระท่อม หลังจากเห็นแบบนั้น ผมรีบเข้าไปเปิดเลยครับ และสิ่งที่ผมเจอ ผมได้เจอเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง แต่เป็นของใครก็ไม่รู้ แล้วก็มีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง เป็นเชือกป่านเก่าๆ มีคราบสีดำๆ ที่น่าจะเคยมัด แล้วก็ผูกอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง ทันทีที่เห็น ผมเลยรีบหยิบออกมาเลยครับ แม้จะไม่รู้ว่าเป็นของใคร พร้อมกับคิดว่า ผมจะวิ่งออกไปให้เร็วที่สุด แต่ในวินาทีนั้นเองครับ หลังจากที่ผมหยิบของ แล้วเงยหน้าขึ้นมา ผมก็กลับเห็นว่า มันได้มีบางอย่าง เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของผม ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่น่าจะเป็นแฟนของผม กำลังอยู่ในท่าหันหลัง ขึ้นไปยืนอยู่บนขอบหน้าต่าง แล้วก็เอาเชือกคล้องคอตัวเอง ก่อนจะกระโดดถอยหลัง ทิ้งตัวลงมาในกระท่อม พร้อมกับดิ้นทุรนทุราย ด้วยความทรมานอยู่แบบนั้น ผมตกใจมากเลยครับ ที่เห็นแฟนของตัวเองกำลังดิ้นเหมือนจะขาดใจ และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมทิ้งของในมือหมดเลย ก่อนจะปีนขึ้นไปบนหน้าต่าง แล้วก็พยายามแกะเชือกออก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น มันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ มันกลับกลายเป็นว่า พอผมปีนขึ้นไป พยายามจะแกะเชือกให้แฟน ทันทีที่แฟนตกพรวดลงมา แล้วเมื่อผมรู้ตัวอีกที มันก็กลับกลายเป็นว่า สิ่งที่อยู่ในบ่วงเชือกตรงนั้น มันก็กลับเป็นหัวของผมเอง ใช่แล้วครับ ทันทีที่ตกพรวดลงมา มันกลับกลายเป็นว่า กลายเป็นตัวของผมเอง ที่กำลังผูกคอตาย หัวเข้าไปอยู่ในบ่วงเชือกที่รัดแน่นจนแกะไม่ออก ซึ่งความรู้สึกของผมตอนนั้น คือรู้ตัวเลยว่า ผมจะต้องตายแน่ๆ แล้วสิ่งที่พ่อแฟนบอกว่าอาจจะถึงตาย ให้เขียนสั่งเสียเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นคืออะไร ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าคนผูกคอตาย จะใช้เวลานาน และทรมานมากขนาดนี้ จนกระทั่งจิตสุดท้ายของผม ผมเลยขอ แล้วก็ภาวนาว่า จะอะไรก็ตามแต่ ถ้าหากจะต้องตาย ขอให้แฟนของผมหนีไป ขอให้รอดไปจากที่แห่งนี้ และสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้น มันมีอะไรทราบไหมครับ คือผมได้เห็นว่า ผมเห็นเงาดำ มีเป็นสิบเป็นร้อยตน กำลังยืนดูผมตายอยู่ โดยที่มีทั้งบนกระท่อม ทั้งยืนอยู่ข้างล่าง ทั้งนั่งอยู่ขอบหน้าต่าง รวมทั้งมีเงาดำบางตน เป็นสัตว์ที่ไม่ใช่คน ผมมั่นใจเลยครับ ว่าผมคงไม่รอดแล้ว ผมคงต้องตาย ไปอยู่ร่วมกับพวกเขาเหล่านั้น แต่ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองครับ มีคนตะโกนเข้ามา โดยที่บอกว่า ให้พอได้แล้ว จะโหดร้ายไปถึงไหน จะเอาให้ถึงตายเลยหรือยังไง แค่นี้ก็มั่นใจได้แล้ว ว่าไอ้หนุ่มคนนี้ มันรักลูกของเราจริงๆ ในวินาทีนั้น หลังจากสิ้นเสียงตะโกน ผมตกตุ๊บลงมาเลยครับ โดยที่ตกลงมาแบบเชือกขาด ไม่มีรอยตัดอะไรทั้งนั้น ก่อนที่ผมจะเห็นว่า เสียงที่ตะโกนเข้ามา ก็คือเสียงพ่อของแฟน ก่อนที่ท่านจะบอกว่า ให้ผมรีบออกไป ให้หนีออกไปได้แล้ว ผมสะบักสะบอมเลยครับ รู้สึกหายใจไม่เต็มปอด กระดูกคอแทบจะเคลื่อนออกมา แต่ในตอนนั้น ผมก็ต้องพยายามเดินออกมา ซึ่งในขณะที่เดินออกมานี่เลยครับ ผมก็พบว่า ผมได้ยินเสียงลมหายใจ มาอยู่ที่ข้างหู ก่อนที่จะได้ยินเสียงกระซิบ โดยที่พูดกับผมว่า ฝากให้ผมช่วยดูแลลูกของแม่ด้วย แต่จากสิ่งที่ได้ยินในตอนนั้น ผมไม่คิดอะไรแล้วครับ ผมไม่สนใจ ได้แต่รีบเดินออกมา และเมื่อออกมาถึง ผมก็พบว่า คอของผมแดงหมดเลย มีแผลช้ำห้อเลือด ก่อนที่พ่อที่เดินตามออกมา จะบอกกับผมว่า พ่อโอเคแล้ว พ่อนับถือใจของผมแล้ว จนหลังจากที่ตั้งสติ พ่อก็เล่าให้ผมฟังว่า อันที่จริงแล้ว สิ่งที่ผมเห็น คนผูกคอตายริมหน้าต่าง ที่ผมขึ้นไปช่วย นั่นไม่ใช่แฟนของผม แต่เป็นแม่ของแฟน แล้วพ่อก็เล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่แฟนเด็กๆ แม่ของแฟนเป็นมะเร็ง เจ็บปวดทรมาน เลยแอบหนีออกมา มาผูกคอตายอยู่ที่กระท่อมตรงนี้ แต่หลังจากที่แม่ทำแบบนั้น พ่อก็พบว่า แม่เป็นคนรักลูกมาก เลยไม่ยอมไปไหน แม้จะผ่านมาแล้วเป็นยี่สิบปี แล้วพ่อก็ภูมิใจมาก ที่ผมไม่วิ่งหนี แล้วก็เข้าไปช่วย จนเกือบที่จะตายเองแบบนั้น ส่วนหีบที่ตั้งอยู่ในกระท่อม พ่อได้บอกว่า นั่นไม่ใช่หีบ แต่นั่นคือโลงศพ ที่เคยใช้ใส่แม่จริงๆ แต่ด้วยความที่เขาเผาแบบเชิงตะกอนไม่ได้เผาทั้งโลงศพ พ่อก็เลยเก็บโลงศพกลับมา แล้วสิ่งที่อยู่ในนั้น คือเสื้อผ้าของแม่ แล้วก็เชือกที่แม่ใช้ผูกคอ ส่วนเงาดำที่ผมเห็น ที่มีมากมาย เป็นสิบเป็นร้อยตน พ่อก็บอกว่า ในสมัยก่อน พื้นที่ตรงนั้น เคยเป็นโรงเชือดหมูเถื่อน มีเลือดหมูไหลนองพื้นอยู่มากมาย ทำให้มีวิญญาณ มีสัมภเวสี มาสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้ ในท้ายที่สุด ผมกับแฟนได้แต่งงานกัน จนถึงปัจจุบัน เธอกำลังท้องลูกคนที่สองของเรา แต่เอาจริงๆครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมยังรู้สึกแปลก ยังรู้สึกติดอยู่ในใจ แล้วก็ถามตัวเองทุกครั้ง ว่าถ้าหากวันนั้นผมตาย มันสมควรแล้วจริงๆหรือไม่